เคลื่อนที่ นะรถเคลื่อนที่ จากจุดหยุดนิ่งโบกัส วาเลนไทน์ รถเคลื่อนที่จากจุดหยุดนิ่ง มี รถเคลื่อนที่จากจุดหยุดนิ่ง เมื่อเวลาผ่านไป วาเลนไทน์ลองดูนะ4 วินาที มีความเร็ว10 เมตรต่อวินาทีจงหา กอไก่ หาระยะทาง ผมให้หาสองอันแล้วกันนะหาระยะทาง หาระยะทาง อันที่สองหาความเร่ง ตุ้มเริ่ม โอเคไหมโอเค รถคันหนึ่ง ออกจากจุดหยุดนิ่งเริ่มต้นออกจากจุดหยุดนิ่ง ความเร็วต้นเป็นศูนย์ โอเคนะ วิ่งต่อไปเรื่อยๆวิ่งต่อไปเรื่อยๆปื๊บมาลีนวิ่งมาถึงตรงนี้แล้วมาลีน วิ่งมาถึงนี้เวลาผ่านไป4 วินาทีความเร็วปลายเป็นอะไรเลยเป็น10 เมตรต่อวินาทีแน่นอนมาลีน ซิกมา F อันเนี้ยไม่เท่ากับศูนย์แน่นอนแสดงว่าไอ้รถคันนี้มันมีแรงมากระทำกับมัน ไม่งั้นมันไม่เคลื่อนที่ไปด้วยความเร็ว แบบนี้หรอก โอเคนะที่มันเคลื่อนที่ไป แสดงว่ามันต้องมีความอะไรแน่นอนเลยเนี่ยมีความอะไรมีความเร่งเนี่ยแสดงว่ามีความเร่งแน่นอน เนอะเพราะว่าอะไรเพราะว่าความเร็วมันไม่คงที่เริ่มต้นด้วยความเร็วเป็นศูนย์ ต่อมาผ่านไป4 วินาทีมีความเร็วเป็น10ตีความได้เลย แรงไม่เท่ากับศูนย์แล้วก็มีความเร่งด้วย ผมถาม อัด ว่า
ครับผม
อัดตอบผมทีระยะทางเท่าไหร่ ระยะทางกับความเร่ง
10 เมตรต่อวินาที
โอ้
450ครับ
นี่แบบนี้ผมจะได้รู้นี่ถ้าเองช่วยกันทำแบบนี้เนี่ยผมจะได้รู้อ๋อพื้นฐานเองเป็นไงเอาแบบนี้หาได้เลยนะหาได้เลยคือระยะทางเท่าไหร่ระยะทาง S เท่ากับ U อ้าวหาความเร่งก่อนแล้วกันนะผมอยากหาความเร่งก่อน ความเร่งผมหาได้เลยความเร่งเป็นเท่าไหร่ความเร่งคือ V เท่ากับ U บวก AT ผมเลยได้เลยหาความเร่งนะ V คือ10 U เป็นเท่าไหร่ U เป็น0 A T คืออะไร T คือ4เพราะฉะนั้นความเร่งผมก็เลยมีค่าเท่ากับ10 ส่วน 4เมตรต่อวินาทียกกำลังสองนี่ผมได้หาความเร่งได้แล้ว อ่ะเมื่อหาความเร่งได้ผมก็หาอะไรได้ หาระยะทางได้ โอเคไหมหาระยะทาง S ได้หายังไง S เท่ากับ ut บวกเศษ1ส่วน2 at กำลัง2 u เป็น0 t เป็นอะไร t เป็น4บวกเศษ1ส่วน2ไอ้นี่คือ10ส่วน4แล้วก็ยกกำลัง t ก็คืออะไรเอง t ก็คือ4ยกกำลัง2โอเคไหมโอเคไหมผมก็เลยได้แล้วระยะทางผมก็เลยมีค่าเท่ากับ0บวกด้วย5 20อ้าวเฮ้ยผมได้20เองอะ
ผมจะบอกว่าต
ระยะทาง ฮะ
อนแรกผมเมานิดนึงครับผมไปดู
เมาเหรอ
ผมไปไม่ผมเห็นเลขสี่สี่แล้วก็ S อ่ะอาจารย์ผมเห็นเป็น45เฉยเลย
<laughs> โอเคโอเคอ๋อนี่4วินาที
ผมเลยคูณผิดครับ
เห็นไหม 45โอเคโอเคนะเนี่ยได้แล้วอันนี้ก็คือได้แล้วได้แล้วโอเคนะนี่เราได้แล้วแบบนี้คือคิดง่ายๆ ต้องการสรุปให้พวกเราฟังว่า รถคันนี้มีแรงมากระทำกับมันเท่าไหร่ นะถ้าผมบอกว่า มีมวลเท่าไหร่ดีวะ2กิโลมวลรถคันนี้มวลง่ายมาก2กิโล2กิโลกรัมผมก็สามารถหาอีกได้นะว่าจงหาแรงที่กระทำกับรถนี้ จงหาแรงที่กระทำกับรถนี้ว่าแรงกระทำกับรถเท่าไหร่อ๋อซิกมา F เท่ากับ ma ผมก็เลยได้ว่าซิกมา F เท่ากับ2 A ผมเลยได้มีค่าเท่ากับ10ส่วนอะไรเลย10ส่วน4ผมก็เลยได้ว่ามีค่าเท่ากับ 2.5 เอ้ย5นิวตันดีเนอะ ได้เท่ากับ5นิวตันได้เลยได้แรงกระทำ5นิวตันจะสังเกตได้ว่าแบบนี้เราสามารถหาแรงได้ ถ้าเรารู้มวลของมัน ทันไม่ทันนี่คือหลักการแทน ผมต้องการสรุปว่ากรณีนี้ซิกมา F มันไม่เท่ากับ0แล้วมันเป็นเท่าไหร่ล่ะถ้ามวลมันเป็น2กิโลกรัมซิกมา F มันจะเท่ากับ5นิวตัน นี่คือคิดเมื่อรู้ความเร็วรู้ความเร่ง เราก็จะสามารถหาแรงที่กระทำกับมันได้อย่างนี้เป็นต้น แต่อ่านโจทย์ปั๊บ สิ่งแรกที่เราอ่านโจทย์เราต้องรู้ทันทีว่า ลักษณะแบบนี้ ผลรวมของแรงมันไม่เท่ากับอะไรนั่นเองไม่เท่ากับศูนย์ โอเคไหมโอเคไหมโอเคนะบอลทันไหมเนี่ยบอล มีคำถามไหมเนี่ยบอล
นะครับ
มีคำถามไหมบอล
ไม่มีครับ
วาเลนไทน์โบกัสทันไหมเนี่ยกาย ทันไหมเนี่ย
ทันครับ
โอเคนะเยี่ยมยอดกายอ่ะโอเค ผมจะให้ลองอีกข้อหนึ่งนะให้ลองอีกข้อหนึ่งว่า กรณีนี้คือเมื่อรถมันนี่อันนี้ผมบอกความเร็วความอะไรมา คราวนี้ผมจะไม่บอกความเร็ว ผมจะติดตัวติดไปสักอันหนึ่งเนี่ยแล้วให้เองหาเอง ลองดูสักอันหนึ่งกายปึ๊บ กายดู ตัว